คือแบบว่า ผมจะไม่ขี่รถตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ มันตกหลุมแบบเกือบล้มตั้งหลายทีอ่ะ
ตัด อุ๊โอ้โหตกหลุม หลุมยังใหญ่มองไม่เห็น
มีปัญหากับไฟหน้ารถด้วยนะ เพราะว่า โอ้โหฟ้าแลบเมื่อกี้นี้แบบ โอ้โห โอ้โห ดูดิ เมื่อกี้นี้เกือบเก็บของไม่ทันนะ อยู่ๆมันก็ตกมาโคตรแรงเลยอ่ะ เปียกหมดเลย
เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิขึ้นสักประมาณขีด2ขีดนะครับ แล้วก็ค่อยออกเดินทางกัน โอเค ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นมาประมาณ2ขีดแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะขับรถได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟจปวพาเที่ยวนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่อรัญญประเทศนะครับ ก็จุดเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ปากช่องเนาะ แล้วก็เดินทางไปที่อรัญญประเทศนะครับ ระยะทางคร่าวๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 240 โลได้นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวไหนหรอก <laughs> ก็เดินทางไปหาคุณแฟนผมนั่นเองนะครับก็วันหยุดนะเนาะก็ไปหาเขาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูกันว่า น้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับ ผมเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับ200 กว่าโลเนี่ยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะครับ โอ้ ตรงนี้มีตลาดนัดด้วยนะครับ รถเพียบเลยนะครับ <laughs> ใครมาเที่ยวแถวทอสคาน่านะครับ ตรงนี้เรียกว่าน่าจะอยู่ในส่วนของโป่งตะลองนะครับนะ ก็มีพวกมินิมาร์ทเซเว่นนะครับ ใครมาเที่ยวก็แบบว่าสะดวกสบายนะแถวนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าการเดินทางไปอรัญญประเทศเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นเส้นทางที่ผมคุ้นเคยนะ แต่เพียงแค่ว่าผมอะยังไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ แล้วก็คงจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันในปีนี้นะ ที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไกลที่สุดนะครับ เส้นทางตรงนี้เนี่ยผมยังชอบเลยนะ สวยมากเลยดูดิ ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับ บ้านผมเนี่ยฝนตกดีๆนะครับ ช่วงนี้ตกทุกวันเลยนะครับ ส่วนมากก็จะแบบตกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วก็ตกลากยาวมาถึงตอนเช้าเลยนะครับ อากาศก็เย็นสบายมากเลย แต่วันนี้ผมภาวนานะครับ ภาวนาเลย ฝนจะตกนะ เพราะว่าถ้าตกมาเนี่ย ผมเปียกแน่ๆเลยนะครับ ไม่ได้มีเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับ ในส่วนของเส้นทางที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ผมจะขับรถ เข้าสู่วังน้ำเขียวนะครับ หรือว่าเส้น 79 นะครับ กิโลเมตรที่ 79 นั่นเองเนาะที่เขาเรียกกันนะครับ แล้วก็มันจะไปออกตรง เขาปักธงชัยอะครับ ผมจะเลี้ยวขวาออกไปนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัด ปราจีนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อไปถึงสี่แยกสามทหารนะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าจังหวัดสระแก้ว แล้วก็มุ่งตรงไปที่อรัญญประเทศนะครับ ซึ่งก็ดูจากระยะทางแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะถึงค่ำแน่ๆเลย <laughs> น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 นะครับ ผมออกจากบ้านมาประมาณ 5:30 นะครับ ก็คาดว่าน่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย อยากไปถึงสักไม่เกิน 2 ทุ่มแล้วกันแต่ผมก็ขับรถเร็วมากไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เวลาขับตอนกลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่าการมองเห็นของผมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพลดน้อยลงมากๆเลยนะครับ คือผมจะมองไม่ค่อยเห็นนั่นเอง โดยเฉพาะทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยผมจะมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าสายตาผมเนี่ยมันเสียหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องไปหาหมอเพื่อตรวจเช็คดูอีกทีนึงเนาะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้รีบอะไรนะครับ ก็เอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงมันก็ถึงจุดหมายอยู่แล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเดินทางคนเดียวด้วยเนาะสมมุติว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะหาคนช่วยลำบากนะฉะนั้นนะต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทนะครับดีที่สุดโหข้างหน้ามีหมาไม่หนีด้วย <laughs> โอ้โหหมาเจ้าถิ่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะบีบแตรก็ไม่กล้านะคนเยอะแต่เขาว่าเอา <laughs> โอ้ตรงนี้สวยดีครับมองเห็นภูเขาเห็นวิวสวยดี ผมจะบอกว่าเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่วังน้ำเขียวเนี่ยตลอดเส้นทางประมาณสัก 60-70 กิโลแล้วกันกว่าจะออกไปถนนใหญ่เนาะ ตลอดทั้งทางนะครับสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าฝนตกก็อาจจะได้เห็นหมอกนะครับที่เขื่อนสันกำแพงนะครับซึ่งการเดินทางวันนี้นะผมก็จะขับรถผ่านเขื่อนสันกำแพงด้วยนะครับก็ผ่านหลายจุดท่องเที่ยวของวังน้ำเขียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นเขาแผงม้าเนาะก็เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยมาเที่ยวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับใกล้มืดแล้ว ผมลืมบอกไปนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะ ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้เตรียมความพร้อมรอแล้วนะครับ ก็คือว่าไปเติมน้ำมันมาไว้แล้วนะครับ เมื่อวานเติมไป 300 บาทนะครับ ได้มาเกือบ 8 ลิตรนะครับ น้ำมันค่อนข้างที่จะ แพงนิดนึงนะครับ ก็ขึ้นมา 3 ขีดนะครับ จากหน้าปัดเรือนไมล์ตอนนี้นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 80-100 นะ อัตราการกินน้ำมันตอนนี้อยู่ที่ 5 <laughs> ไม่ใช่นะ 35.7 นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงวงเวียนกระทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุ้นๆไหม <laughs> ผมว่าใครที่แบบมาเที่ยววังน้ำเขียวนะต้องคุ้นกระทิงตัวนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เนื่องจากบรรยากาศวันนี้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ภาวนานะภาวนาเลยฝนอย่าตกลงมานะครับไม่งั้นนะเปียกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ป้ายก็บอกว่าวังน้ำเขียวอีก 34 กิโลนะครับ แล้วก็กบินทร์บุรีเนี่ยอีก 104 กิโลนะครับ ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมร้านกาแฟครับที่ว่ากำลังดังๆ ที่ว่าเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเนี่ย นี่ไง ขับผ่านนะ นี่นะครับ คนเพียบเลยนะครับ ดูดิรถจอดเต็มเลย ฮิตมากนะครับช่วงนี้ เนื่องจากมันน่าจะเห็นวิวเขาตรงนู้นด้วยอะเนาะแบบคนเขาก็เลยแบบมาเยอะอย่างเงี้ยบอกกับช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมอากาศดีอะไรเงี้ยครับ ก็แบบเหมาะเลยนะครับภูเขากับฝนเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดหน้าร้อนก็ทะเลเนาะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อยาวๆครับ อีกไกลเลย ผมอยากจะบอกว่าขับตอนเย็นๆเนี่ยต้องระมัดระวังหมาเป็นพิเศษเลยนะครับนั่นน่ะมันไม่หลบนะครับดูดิ <laughs> 3ตัวไม่มีตัวไหนหลบเลย <laughs> มันเยอะมากนะครับคือแบบตั้งแต่ขับมาเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้โหเต็มทางเลยแบบว่าอยากเดินอยากออกมาตอนไหนมันก็ออกมาอย่างเงี้ยมันไม่รู้เรื่องอะเนาะฉะนั้นในเมื่อมันไม่รู้เรื่องนะครับเราก็ต้องเป็นคนระมัดระวังมันเองนะครับ ต้องขี่ดีๆเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะตอนเย็นนะครับโอ้โหเพียบเลยนะ ตอนนี้รถผมเนี่ยตั้งแต่ออกมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ 2-3 อาทิตย์ เลขไมล์ตอนนี้ 500 แล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าหลังจากกลับมาจากอรัญนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวเอารถไปเช็คระยะ 1,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าเสียค่าบริการเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ หลายๆคนน่าจะอยากรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปประกอบการพิจารณาในการซื้อรถ 2 สูบ หรือว่าซื้อรถ CB500X นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยได้วางแผนแล้วว่าผมจะทำคลิปออกมาแนวไหน เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ดูแบบว่าละเอียดมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันเนาะ เผื่อแบบว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งช่องผมก็มีทั้งคลิปที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะวนๆลูปอยู่เรื่องรถเรื่องกล้องเรื่องการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าชอบนะครับ ชอบ2สิ่งนี้มากนะครับ แล้วก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 600 ท่านด้วยนะครับ ณ วันนี้นะครับ ผมมีคนติดตามใน YouTube เนี่ย 600 แล้ว ดีใจมากเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนดูเรานะครับ ตั้งแต่แบบทำคลิป 4 คลิปปล่อยไปเนี่ย โอ้ คนดูเยอะมากเลยนะครับ วิวขึ้นเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ <laughs> ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาได้เดินทางเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมได้หยุดแค่วันอาทิตย์อะเนาะ แต่ก็ได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบเรื่องที่ท่องเที่ยว เพราะว่าอยู่ใกล้วังน้ำเขียว อยู่ใกล้เขาใหญ่ อยู่ใกล้สระบุรี แล้วผมมันจะไล่เก็บให้หมดเลยนะครับ ใครอยากไปตามรอยผมก็ เชิญได้นะครับ เชิญได้ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ <laughs> หรือว่าใครที่แบบไม่ชอบไปชอบดูโอเคนะครับ ก็ดูผมได้นะครับ ดูผมได้ ผมจะพยายามทำคลิปให้สุดฝีมือนะครับ <laughs> และตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึง อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับ หรือว่าเขื่อนสันกำแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยมานะครับ หรือว่าพวกพี่ๆไบเกอร์หลายๆคนนะครับ น่าจะเคยมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งของวังน้ำเขียวนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นถนนที่อ้อมเขื่อนนะครับ มันสวยจริงๆนะ ยิ่งตอนเย็นๆนะครับ ผมเคยมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกนะครับ โอ้โห แสงพระอาทิตย์นะครับ กระทบกับน้ำแล้วก็สะท้อนขึ้นมา สวยมากจริงๆนะครับ เป็นสีเหลืองทองนะครับ โอ้โห แล้ววิวนั้นเนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะครับ หน้าฝนก็คงไม่แพ้กันนะ ซึ่งหน้าฝนเนี่ยผมยังไม่เคยได้มานะครับ ก็คือว่าไม่ได้มาตอนฝนตกอะเนาะ ยังไม่มีโอกาสได้มาในตอนนั้นนะครับ ซึ่งก็คิดว่าคงจะสวยไม่แพ้กันนะครับ ในตอนเย็นๆก็แบบว่าจะมีคนมาวิ่งด้วยนะ เนี่ยนะครับ วิ่งอ้อมเขื่อนนะครับ น่าจะได้บรรยากาศน่าดูเลยนะครับ ใครยังไม่เคยมาต้องมานะครับ พลาดไม่ได้เลยตรงนี้นะครับ แบบมาหาที่กางเต็นท์นอน <laughs> ข้างหน้าหมาอีกแล้ว 2 ตัว <laughs> เยอะจริงๆเลย แบบว่ามาหาที่นอนที่กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมาดื่มด่ำบรรยากาศนะครับนี่ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะก็เตรียมจองเตรียมหาที่พักกันได้เลยนะครับบรรยากาศดีแน่นอนนะครับที่นี่ โอ้โฮ เส้นทางแบบนี้มันเส้นทางของ biker ชัดๆ <laughs> ในตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับเนี่ยตรงนี้กางเต็นท์ได้แล้วก็มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมีร้านขายของอะไรต่างๆด้วยนะตรงนี้เป็นจุดบริการเลยนะครับซึ่งก็สะดวกสบายนะฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นที่กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูครับลองมาดู บรรยากาศดีแน่นอนนะครับ ในส่วนของตอนนี้ฟ้าก็ได้เริ่มมืดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เจอหมาอีกแล้วนะครับ <laughs> เยอะมากเลยสำหรับในส่วนของเส้นทางวังน้ำเขียวนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา โอ้โหเจอหมาอีกแล้ว <laughs> ตกใจใจหายหมดเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับให้ขับช้าๆนะครับเพราะว่าโค้งเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ข้างๆทางเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นเหมือนชุมชนนะครับมีบ้านค่อนข้างที่จะตลอดทั้งทางเลยนะครับ ก็บางทีเนี่ยถ้าเราขับแรงแล้วเราไม่คุ้นชินทางนะครับเราอาจจะพูดตรงๆก็คือแหกโค้งอะ <laughs> นะครับแหกโค้งได้นะครับ แล้วก็ บ้านเรือนมันเยอะใช่ป่ะ มันอาจจะมีเด็กน้อยหรือว่า รถนะครับที่ออกมาจากซอยหรือว่าจากบ้านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่ร้านกาแฟ22 Coffee นะครับ22องศานะครับ ใครเคยมาแล้วบ้างนะครับส่วนตัวผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกาแฟก็อร่อยดีนะส่วนใครยังไม่เคยมาก็แนะนำครับแนะนำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:20 แล้วนะครับก็ใกล้มืดเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ชอบขับรถตอนกลางคืนเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมจะไม่ขับเลยนะครับ โอ้โหโค้งนี้คือแบบอย่างเอาอะครับดูดิ <laughs> โอ้โห อย่างเอาอะแต่ผมไม่เอาอะคนนึงอะ <laughs> ผ่อนดีกว่า เดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงก็ ถึง แยก เขาเรียกอะไรแยก79แล้วครับจำชื่อไม่ได้ ก่อนที่จะถึงทางออก79นะครับตรงนี้เป็นสนามบอลหญ้าเทียมด้วยนะวันนี้วันเสาร์เนาะ คนเพียบเลยนะครับเขาน่าจะมาแข่งฟุตบอลกันนะตรงนี้โอเคครับณตอนนี้ผมก็ถึงทางออก79แล้วครับ ก็เดี๋ยว ทางเนี้ยนะครับมันสามารถไปทั้งปราจีนแล้วก็ไปทั้งโคราชได้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับเราจะไปโคราชแต่ผมจะตรงไปนะครับเพื่อที่จะไปเลี้ยวขวาตรงวงเวียนด้านหน้าตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดปราจีนครับ ตรงนี้เขาก็เพิ่งทำใหม่เด้ที่แรกมันยังไม่มีแบบนี้เด้ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะขับรถลงเขาแล้วนะครับเขาเรียกว่าเขาปักธงชัยป่ะ ใช่แหละเขาปักแหละที่แบบว่ามันจะมีแบบลอดอุโมงค์อะไรนะครับสวยๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศตอนกลางคืนจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนเส้นนี้เหมือนกันนะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่สวยและอันตรายนะครับเพราะว่ามันลงเขาอะครับ หลายครั้งที่ผมผ่านมาเนี่ยผมจะเห็นรถ10ล้อนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยอยู่นะครับบางทีก็แบบเป็นรอยชนกำแพงด้านข้างครับ ซึ่งก็อันตรายฮะต้องระมัดระวังเยอะๆเลยทางนี้ และในตอนนี้นะครับ ท้องฟ้าก็ได้มืดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ 6:30 นะครับ 6:33 นาทีซึ่งมืดเร็วมากนะครับ จริงๆแล้วไฟหน้ารถผมเนี่ยมันมองเห็นทางนะแต่ว่ามันคงสว่างไม่พอที่จะสะท้อนไปที่กล้องนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะดูมืดๆมืดๆหน่อยนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยจากสายตาผมเนี่ยมันเห็นนะครับมันเห็นปกติเลยพอตอนมืดนะครับผมก็จะ ตั้งหน้าตั้งตาขี่นะครับ แบบว่าต้องเพ่งเล็งดีๆหน่อยครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าแบบมีไฟข้างทางสีส้มแบบนี้มาช่วยก็โอเคนะครับมองเห็นเนี่ยแต่พอมันหลุดไฟสีส้มออกไปแล้วเนี่ยโอ้โห ตาเริ่มลายครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตน้ำมันกันหน่อยนะครับขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเกือบ100 โลแล้วแหละน้ำมันยัง3ขีดเหมือนเดิมนะครับยังไม่ยุบนะครับ ความเร็วที่ใช้ก็ 80-100 แล้วกันเนาะไม่น่าเกินนี้อัตราการกินน้ำมันนะครับอยู่ที่ 34.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมันยังเป็นทางธรรมดานะครับแต่ว่าข้างหน้าผมเนี่ยมันจะลงเขาแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่อันตรายนะครับหนึ่งอะทางลงเขานะครับค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ชันเลยนะครับสองเนี่ยทางมันไม่ดีนะครับเพราะว่ารถ10ล้อเขาวิ่งเยอะเนาะทางมันก็เลยแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นจุดที่ผมเนี่ยกังวลที่สุดแล้ว เพราะว่าผมกลัวแบบว่าขี่ๆไปอะล้อมันจะไปโดนไอ้ทางที่มันไม่ดีอะแล้วมันจะสะบัดนะครับ ดังนั้นผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยตรงนี้ตอนนี้ก็ได้เริ่มลงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สายตาทั้งสองข้างนะครับก็ต้อง คอยมองกระจกข้างไว้นะครับเผื่อแบบ มีรถมานะครับจะได้หลบเพราะว่าผมอยู่เลนฝั่งขวาสุดเลยตอนนี้แล้วก็ขับไม่เร็วด้วยนะครับ ทำไมถึงต้องอยู่ฝั่งขวานะเพราะว่าฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยฝั่งทางเนี้ย รถ10ล้อเขาวิ่งเยอะ มันจะเป็นหลุมเยอะนะครับโอกาสที่ทางจะพังอ่ะมันเยอะกว่าทางขวามือนะครับก็เลยต้องมาวิ่งเลนนี้นะครับ แต่ก็ยังดีครับมีไฟข้างทางถ้าไม่มีไฟเนี่ยผมแย่เลยนะเนี่ย <laughs> ทางแบบเนี้ย โอ้โหข้างหน้าผมมืดตึ๊บเลย โอเคครับเมื่อกี้ก็ได้ลงเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โล่งเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับยิ่งเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยผม ไม่ค่อยถนัดเลยขับรถนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:48 น.นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงทับลานแล้วนะครับแล้วก็ขับไปอีกนิดนึงนะครับก็จะถึงอุโมงค์แล้วนี่นะครับบริเวณนี้ก็เป็นทับลานนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะถึงสัก 2 ทุ่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำได้ไหมนะครับ คิดว่าน่าจะเกินนะครับแต่ก็อย่าเกิน 3 ทุ่มแล้วกันนะครับไม่ดึกมากเนาะจะได้มีเวลาพักผ่อนด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมก็เพิ่งเลิกงานนะครับเลิกงานเสร็จแล้วก็ขับรถมาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะครับวันนี้ แล้วด้านหน้าผมตอนนี้นะครับก็คืออุโมงค์นะครับอุโมงค์ทับลานนะครับใช่ไหมใช่แหละเนาะเขาเรียกว่าอุโมงค์ทับลานหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่มันก็จะแบบว่าสวยนะตอนกลางคืนก็สวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวขับอีกนิดเดียวนะครับผมก็จะหลุดพ้นจากการขับลงเขาแล้วนะครับก็จะสบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับใครเคยมาทางนี้ตอนที่ยังทำไม่เสร็จบ้างครับรถโคตรติดเลยเนาะช่วงเทศกาลน่ะคือแบบติดสุดยอดนะครับ ตอนนั้นเมื่อประมาณปี18ที่ผมทำงานอยู่ที่ระยองนะครับ ขับรถกลับบ้านโอ้โหถึงบ้าน6 โมงเช้าเลยนะครับออกจากนู่น2 ทุ่มนะครับขับรถข้ามคืนเลยทีเดียวนะ โอเคครับหลุดพ้นจากโอ้โหตกหลุม หลุมยังใหญ่มองไม่เห็นพังแล้วมั้งเนี่ยรถเนี่ย โอ้โหกำลังจะบอกว่าหลุดพ้นจากเขาเลยเจ็บข้อมือเลย ดีไม่ล้ม ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรที่เป็นน้ำๆเม็ดๆโดน <laughs> กระจก ชิวหน้าผมแล้วนะ <laughs> ฝนตกทุกคน <laughs> งานเข้าแล้ว มันเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ โอ้โห นี่ยังไม่ถึงปราจีนเลย จะตกซะแล้ว อย่าเพิ่งตกเลยเนาะ <laughs> ยังไม่อยากเปียกนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> ตอนนี้มันเริ่มลงเม็ดแรงแล้วนะครับ มันเริ่มแรงกว่าเมื่อกี้แล้วนะครับ คาดว่าข้างหน้าน่าจะตกแน่นอนเลยนะครับ โอ้ นั่นไง ผมต้องจอดเก็บกล้องก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอุปกรณ์จะเสียนะครับ โอ้ ข้างหน้าตกแรงด้วย ตายแล้วแย่แล้วเรา เดี๋ยวตรงนี้มีหมาไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องจอดเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอ้ ตกมาจนได้ เดี๋ยวล้ม
โอ้โห ดูดิ เมื่อกี้นี้เกือบเก็บของไม่ทันนะ อยู่ๆมันก็ตกมาโคตรแรงเลยอ่ะ เปียกหมดเลย
นี่ก็ใกล้ถึงปราจีนแล้วนะครับ แต่แบบว่าฝนตกก่อนนะ อันนี้หยุดแล้ว เดี๋ยวเราเซตไมค์แล้วเดี๋ยวไปกันต่อ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอบนี้อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์นะครับ เนื่องจากหมวกกันน็อกด้านในเปียกนะครับ เลยต้องสดเลยรอบนี้พูดสดเลยนะครับ เปิดหมวกกันน็อกพูดเอานะครับ
เปียกโชกเลยนะครับตอนนี้ โอ้ เริ่มหนาวแล้วครับ
ตอนนี้ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ มีปัญหากับไฟหน้ารถด้วยนะ เพราะว่าโอ้โหฟ้าแลบเมื่อกี้นี้แสบโอ้โห จะรอดจะเนี่ย ผมพยายามที่จะเปล่งเสียงออกมาได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ยินเนาะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนว่าฝนมันจะตกลงมาอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมจะถึงกบินทร์บุรีแล้วนะครับ ผมคาดว่าผมน่าจะถ่ายต่อไม่ได้แล้วนะครับ ผมน่าจะต้องเก็บกล้องนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าถ่ายไม่ครบนะครับ ถ่ายไปไม่ถึงจุดหมายนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไปถึงจุดหมายแน่นอนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมต้องตั้งใจขับรถเป็นพิเศษแล้วนะครับ เพราะว่าไฟก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับฝนก็ตกนะครับ ก็ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนฝนเทลงมาอีกแล้วนะครับ
คือแบบว่า ผมจะไม่ขี่รถตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ คือแบบว่า มันตกหลุมแบบเกือบล้มตั้งหลายทีอ่ะหลุมมีประมาณ500หลุมผมเก็บหมดทุกหลุม คือแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะแล้วแบบว่า คือต่อไปเนี้ย ถ้ารถผมไม่มีสปอตไลท์เพิ่ม ไม่มีกล่องหลัง ผมจะไม่ขับตอนกลางคืนอีกแล้วนะ มันเป็นอะไรที่โคตรอันตรายเลยนะ แล้วแบบฝนตกด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ถึงอย่างปลอดภัยนะครับ นี่คือสภาพรถผมนะ ดูดิ โอ้โหแบบ ดูข้างล่างดิ ดูดิ เละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห สภาพรถตายแล้ว ผมออกจากบ้านมาตอน 5:30 ผมมาถึงเนี่ย 3 ทุ่มอะครับ ใช้เวลาเดินทางเกือบ 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ว่าเติมมา 300อ่ะคือเกลี้ยงเลยนะครับ ผมขอเซตดูก่อนว่ามันสามารถดูได้ไหมว่าระยะทางเท่าไหร่ อ่ะเนี่ยครับ เอเวอเรจการกินน้ำมัน อยู่ที่ 33.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ขับมาประมาณ ขับมาที่ความเร็วไม่เกิน100อะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปลองเช็ดๆถูๆรถดูก่อนว่ามันจะออกไหมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ